ชีวิตคู่เนี่ยนะฮะมันก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญอยู่หลายครั้งเลย และหนึ่งในนั้นก็คือช่วงวัยหมดประจำเดือนของฝ่ายหญิงนี่แหละฮะ แม้จะดูเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆเลยนะฮะ แต่มันส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์อย่างเลี่ยงไม่ได้เลย วันนี้เราจะมาดูกันฮะว่าเราจะเปลี่ยนช่วงเวลานี้ ให้กลายเป็นโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนแข็งแกร่งกว่าเดิมได้ยังไง
นี่แหละฮะคำถามสำคัญเลย เพราะว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของคนคนเดียวนะฮะ แต่มันคือบททดสอบของคนสองคนเลย ซึ่งถ้าเรามองมันในมุมนี้นะฮะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากังวลอย่างที่เราคิดก็ได้
ใช่เลยฮะ เรามาลองมองมันในมุมนี้กันดีกว่าว่ามันคือ บททดสอบหนึ่งของชีวิตคู่
เพราะอย่างที่เขาว่ากันเลยฮะว่าวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมันคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับฝ่ายหญิง แล้วก็เป็นบททดสอบความเข้าใจครั้งสำคัญของชีวิตคู่ด้วยจริง ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ก็เลยเป็นการสนับสนุนและความเห็นอกเห็นใจ เอาละฮะ เพื่อที่จะเข้าใจให้ดีขึ้น เรามาเริ่มกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดกันก่อนเลย
ว่าเอ่อแล้วไอ้สภาวะนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่
โอเค จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือต้องเข้าใจพื้นฐานของมันก่อน หัวใจของมันก็คือคำว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินี่แหละฮะ มันไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกคนเมื่อถึงวัย ซึ่งทั้งหมดมันถูกขับเคลื่อนด้วยความผันผวนของฮอร์โมน ที่ส่งผลกระทบทั้งร่างกายและก็อารมณ์
แล้วคำถามต่อมาก็คือ เอ๊ะ แล้วมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ล่ะ อันเนี้ยบอกเป๊ะๆไม่ได้เลยฮะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณแรก ๆ ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปลายๆเลยก็ได้ ในขณะที่บางคนอาจจะเริ่มกระบวนการนี้ช้ากว่านั้นมาก คือไปเริ่มช่วง ห้าสิบ ปลายๆเลยก็มี ซึ่งเรื่องของพันธุกรรมแล้วก็ไลฟ์สไตล์ก็มีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ด้วยฮะ
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอ้โห มันส่งผลกระทบทั้งร่างกายและอารมณ์เลยนะฮะ ทางกายภาพเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นง่ายขึ้น นอนไม่ค่อยหลับ หรือมีอาการร้อนวูบวาบตอนกลางคืน ส่วนทางอารมณ์ก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดง่ายขึ้น หรือบางทีก็เศร้าขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน สิ่งสำคัญเลยคือต้องเข้าใจว่าทั้งหมดนี้เป็นผลโดยตรงจากฮอร์โมนนะฮะ พอเราเข้าใจแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดีล่ะ กุญแจดอกแรกเลยนะฮะที่สำคัญแล้วก็ทรงพลังที่สุดก็คือ การสื่อสารนี่แหละฮะ คือการเปิดใจคุยกันเนี่ยมันเป็นรากฐานของทุกอย่างเลยฮะ เริ่มง่าย ๆเลยนะฮะ คือการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยทำให้เขารู้ว่าเราพร้อมรับฟังเสมอ ต่อมาคือต้องอดทนและเข้าใจ เวลาที่เขาแสดงความหงุดหงิดออกมา และสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การให้ความมั่นใจ บอกให้เขารู้ว่าเราจะอยู่เคียงข้างเสมอ แค่คำง่าย ๆ ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ ก็สร้างความแตกต่างได้มหาศาลแล้วฮะ
แต่แน่นอนนะฮะว่าการพูดคุยเนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะฮะ เพราะว่าการกระทำเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
แล้วเราจะแสดงออกถึงการสนับสนุนและความเข้าใจให้มันเป็นรูปธรรมได้ยังไงบ้าง อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันเลยฮะ อย่างการเสนอตัวช่วยงานบ้าน ชวนกันไปทำกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพอย่างออกกำลังกาย หรือแม้แต่การอาสาไปหาหมอเป็นเพื่อน การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละครับคือสิ่งยืนยันคำพูดของเรา และเป็นการบอกอย่างชัดเจนว่า เราพร้อมจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
แล้วก็นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากที่ต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอเลย อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมาจากฮอร์โมนล้วนๆเลยนะฮะ มันไม่ได้หมายความว่าความรักที่เขามีให้มันลดน้อยลง การที่เราไม่เอาเรื่องนี้มาปนกับเรื่องส่วนตัว จะช่วยให้เราเข้าใจแล้วก็ให้อภัยกันได้ง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ
เอาละฮะ มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะละเอียดอ่อนหน่อย แต่ก็สำคัญมากๆเลยนะฮะ ก็คือเรื่องความใกล้ชิดทางกาย
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมานิยามมันกันใหม่เลยฮะ เพราะความจริงก็คือความต้องการทางเพศมันอาจจะลดลงได้จากความไม่สบายตัวหรือไม่สบายใจต่างๆ นานา
แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความใกล้ชิดมันจะหายไปเลยนะฮะ ความรักและความผูกพันมันมีมิติที่มากกว่านั้น เรายังบ่มเพาะมันได้นะฮะ ผ่านการใช้เวลาดีๆด้วยกัน การสัมผัสที่อบอุ่นอย่างการจับมือ หรือการกอด หรือแม้แต่การแสดงความขอบคุณสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆ สิ่งเหล่านี้คือการเติมเต็มความสัมพันธ์ทางใจที่สำคัญไม่แพ้กันเลย
และสุดท้ายเลยนะฮะ สิ่งที่อยากจะย้ำก็คือ วิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นโอกาสได้จริง ๆ นะฮะ การจับมือการฝ่าฟันความท้าทายนี้ไปได้ ไม่ใช่แค่การประคับประคองความสัมพันธ์นะฮะ แต่มันคือการสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่ง และลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา
ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้ได้กลับไปคิดกันดูนะฮะว่าบางทีในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยการมอบความเข้าใจให้กันและกันอาจจะเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดแล้วก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามกันวันนี้นะฮะ